สวัสดีครับ ผมเดวิดจาก bangkokhomecondo.com นะครับ วันนี้ผมพามาชมคอนโดสวยๆอีกที่หนึ่งนะครับ คอนโดนี้อยู่ตรงเซ็นทรัลพระราม 9 ชื่อว่า PG Rama 9 นะครับ ห้องนี้ขนาด 30 ตารางเมตร เป็น Studio นะครับ อยู่ชั้น 10 ตึก B-Boy นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกัน เริ่มจากที่หน้าห้องก่อนนะครับ พอเข้าจากห้องมานะครับ ด้านขวามือก็จะเป็น แพนทรีนะครับสำหรับทำอาหารนะครับ มีซิงค์ ล้างจานอยู่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ตู้เย็นนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องน้ำ นะครับ ฝักบัว shower อยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็สุขภัณฑ์อยู่ตรงนี้นะครับ ถัดเข้ามานะครับก็จะเป็นบริเวณนะครับ ส่วนของ รับแขกนะครับ หรือว่าเรานั่งรีแลกซ์สบายๆดูทีวีตรงนี้ได้นะครับ จะมีโซฟานะครับ มีโต๊ะกาแฟอยู่ด้านนี้นะครับ มีโต๊ะข้างเตียงอยู่โทษโต๊ะข้างโซฟาจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะฮะ2บานที่มีกระจกให้ดูด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเตียงนะครับ เตียงขนาด 5 ฟุต นะครับ ตรงกันข้ามเตียงก็จะเป็นส่วนของชั้นวางทีวีนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นโต๊ะทานข้าวนะครับ นั่งได้2คนนะครับ มีโคมไฟอยู่เหนือหัว ถัดจากทีวีไปเนี่ยนะครับ ก็ทำเป็น โต๊ะทำงานไว้ให้นะครับ สามารถที่จะนั่งทำงาน ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า หน้าต่างเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือแสงจะเข้ามาตลอดนะครับ อากาศดี บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นระเบียงนะครับ เราออกไปไม่ได้แต่ว่า เราสามารถเปิดกระจกตรงนี้นะครับ แล้วก็ ออกไปตากผ้าได้ นะครับ บริเวณข้างเตียงตรงนี้นะครับ ทางห้องนี้ก็ จัดเรื่องของเก้าอี้แล้วก็ตัว โต๊ะไว้ให้นะครับสำหรับ ไว้นั่งรีแลกซ์นะครับ เปลี่ยน อิริยาบถชมวิวนะครับ วิวด้านนี้จะเป็นวิวทางด้านทิศเหนือนะครับ ก็ ลมดีนะครับ ถ้าเปิดหน้าต่าง เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าหลักนะครับ เป็นทางเข้าหลักของคอนโดจะอยู่ทางนั้นนะครับ นี่คือบริเวณด้านถนนพระรามเก้านะครับ ถ้าไปทางด้านนู้นก็จะไปทางรามคำแหงนะครับ ถ้าไปทางด้านซ้ายมือเนี้ยนะที่เห็นตึกนั้นก็คือตึกเซ็นทรัลพระรามเก้าแล้วก็ แยกพระรามเก้าฟอร์จูนนะครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาชมห้องนี้นะครับ ก็ติดต่อผมได้ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ ห้องนี้ให้เช่าอยู่เดือนละ 9,000 นะครับ ซึ่งคุ้มค่ามากนะครับสำหรับ location แล้วก็ การตกแต่งห้องที่เป็น modern ลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าผมมีคอนโดสวยๆที่ไหนมาฝาก ก็รอติดตามชมกัน สำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ ฝากห้องนี้ด้วย สวัสดีครับ